ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง ขอไม่มาเกิดอีกแล้วนะ ขอเกิดเป็นชาตินี้ชาติสุดท้าย ไม่มาเกิดเป็นลูกใคร ไม่มาเกิดเป็นพี่น้องกับใคร ไม่มาเกิดเป็นคู่ชีวิตกับใคร ไม่เกิดมาเป็นเพื่อนกับใคร กรรมใดๆ ที่เคยทำกับใครไว้ ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ที่ยังคงเหลืออยู่ ทั้งระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี ลับหลังก็ดี ทั้งตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ขอชดใช้ให้หมดภายในชาตินี้ เติบโต เรียนรู้